เวลาที่เหลืออยู่ สามสิบสองชั่วโมง สี่สิบห้านาที ยี่สิบเอ็ดวินาที ฮือฉันหิวจัง เงินทั้งหมดก็ถูกระบบกลืนกินไปหมดแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้อยู่ได้ไม่ถึงวันแน่ ระบบระบบ ถ้านายทำแบบนี้ ฉันจะหิวตายก่อนที่เธอจะฆ่าฉันนะ เสียงอะไร ทำไมสัมผัสคลุมเครือจัง มานาในตัวฉันเดือดแรงมาก ฉันไม่สามารถระงับการกระตุ้นนี้ได้ ฉันอยากอยู่กับเขาจริงๆมนุษย์คนนี้พิเศษมาก ต้องกินเขาต้องกินเขา ผีและสัตว์ประหลาด ถูกหัวหน้านางฟ้าทำให้สลายไปแล้ว และพวกแกกล้าปรากฏตัวเพื่อรบกวนหัวหน้านางฟ้า พวกแกไม่รู้เหรอว่าจะตายยังไง กำลังนอนฝันหวานอย่างสบายใจเฉิบ พี่สาว วิญญาณผีที่แข็งแกร่งและทรงพลังจำนวนมากเช่นนี้ สามารถปรากฏตัวในเมืองจริงหยาเล็กๆนี้พร้อมกันได้ยังไง ไม่แปลกใจเลย ออร่ารวมตัวกันรอบๆคนในห้อง เมื่อเทียบกับกอบลินและภูตผีเหล่านี้ มันเหมือนกับแสงอาทิตย์ในตอนกลางคืน และไม่สามารถเพิกเฉยได้ ผู้ใดกันที่กล้ารุกรานโลกมนุษย์ สัตว์ประหลาดตัวไหนกันที่กล้ารุกรานโลกมนุษย์ ฮึ ผู้ที่ทำความชั่วก็คือผู้ที่ทำความชั่ว มีไม่กี่คนที่สามารถสงบสติอารมณ์ต่อหน้ามังกรที่แท้จริงอย่างข้าได้ เธอสามารถลองดูว่าเธอมีความสามารถแค่ไหน พร่ำอะไรนักหนาหนอนสองตัว ฉันคิดว่าพวกเธอส่วนใหญ่ คงมาที่นี่เพื่อผู้ชายในห้องนี้ ทำไมพวกเธอไม่ร่วมมือกับฉันล่ะ มากำจัดนางจิ้งจอกขี้ขลาดนี่ด้วยกัน แล้วผู้ชายคนนั้นเราจะแบ่งกันคนละครึ่ง หือ ว่าใครนางจิ้งจอกขี้ขลาด ที่นั่งอยู่ในนั้นคือ นางฟ้าจิ้งจอกซิงซิ่ว ฉันยังอยากสัมผัสนางฟ้า เธอไปตายซะ พี่สาว นี่เป็นไปได้ไหมว่า ปีศาจจิ้งจอกตัวนี้ จะได้รับการฝึกฝนมา มันน่ากลัวมาก จะเอายังไง เธอต้องการจะต่อสู้ไหม ที่นั่งอยู่ข้างในนี้ คือนางฟ้าจิ้งจอกซิงซิ่ว สวนไล่จงฟ้าง กำจัดความชั่วร้าย ฟ้าผ่าจัดการเลย ทำไม ทำไมคาถาถึงไม่ได้ผล สายฟ้าของฉัน หา ในคฤหาสน์ของนางฟ้า เธอยังต้องการใช้พลังเวทมนต์อีกเหรอ ฉันไม่รู้จริงๆว่าสวรรค์นั้นอยู่สูงส่งแค่ไหน ผู้เชี่ยวชาญในโลกนี้ อาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ฉันกำลังมองหา เพื่อทำให้พ่อของฉันรอด นี่คือการต่อสู้ของนางฟ้าเหรอ ไฟทั้งสามแห่งความจริง ชำระล้าง ตะวันตกสุขแห่งการให้อภัย แปดวัชระ ทลายอุปสรรค นภามังกรใหญ่แห่งศักดิ์ศรี บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย นี่ฉันต้องมาเห็นใครก็ไม่รู้ มาก่อเรื่องกลางดึกทุกวันเลยหรือไงเนี่ย ถ้าไม่อยากนอนก็ไม่ต้องนอนแซ่ ฉันคงเปิดประตูผิดทาง ลองอีกครั้งสิ ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เสี่ยวไป เสี่ยวไปเจ้าหมาตาย มีคนเข้ามามากมาย แต่เจ้ากลับไม่เห่าอะไรเลย และเจ้าจะมีประโยชน์อะไร เอ๋ หมาฉันอยู่ไหน หยุดเดี๋ยวนี้นะ เธอไม่ยอมนอนกลางดึก ทำไมเธอถึงมาทะเลาะกันที่หน้าบ้านฉัน แล้วเธอเอาหมาของฉันไปไหน เจ้ามนุษย์ อย่าโวยวาย ฉันกำลังช่วยชีวิตเจ้าอยู่ นายท่าน คือพวกเขา น่ารำคาญ เธอต้องเป็นคนขโมยหมาของฉันไปอยู่แล้ว พวกเธอทุกคนต้องไปที่ศาลกับฉัน อ้าว เจ้างี่เง่า ปล่อยฉันนะ อืม นี่มันวิธีการแบบไหนของนางฟ้ากันนะ ทันทีที่สัมผัสฉัน ก็รู้สึกพลังเดือดทั่วร่างกาย และฉันก็ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีกต่อไป เจ้ามนุษย์ผู้โง่เขลา ตัวตนที่แท้จริงของข้าคือ เจ้าหญิงแห่งเผ่ามังกรแห่งทะเลจีนตะวันออก เจ้ารู้หรือไม่ ว่าเจ้าเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดในป่าของปีศาจสุนัขจิ้งจอกตัวนี้แล้ว หากข้าลงมือไม่ทัน เจ้าอาจจะตายโดยไม่รู้ตัว ฮึม ขโมยหมาของฉันแล้ว ยังกล้าหยิ่งผยองกับฉันอีกเหรอ เจ้าหญิงแห่งเผ่ามังกรเหรอ ปีศาจสุนัขจิ้งจอกเหรอ เล่นกลแบบนี้ต่อหน้าฉันเนี่ยนะ ฉันไม่เสแสร้งอีกต่อไป ฉันเป็นผู้สืบทอดของสังคมนิยม ผู้เชื่อในวัตถุนิยม ผู้ทำลายเทพเจ้า พลเมืองที่ปฏิบัติตามกฎหมาย ในสังคมอริยะสมัยใหม่ ฉันไม่สนใจพวกเธอที่เล่นแบบเด็กอนุบาลหรอกนะ ไอ้บ้าเอ้ย ปล่อยพี่สาวของฉันนะ เสี่ยวชิงยา กล้าต่อต้านเหรอ อ๋อ กล้าล่วงเกินพลเรือน รบกวนการหลับการนอนของคนอื่น แถมขโมยหมาของฉันไปอีก อย่าคิดว่าเธอเป็นผู้หญิง แล้วฉันจะปล่อยเธอไป อายุยังน้อยอยู่เลยไม่ใช่เหรอ บอกฉันมา เอาหมาฉันไปซ่อนอยู่ที่ไหน หมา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 อยู่นี่ แล้วนายมาจากที่ไหนเนี่ย นายรู้หรือเปล่าว่านายทำให้คนกลัว มันสามารถทำให้ถึงตายได้เลยนะ ทำไมนายยังอยู่ที่นี่อีก ฉันขอแค่ให้นายช่วยซ่อมประตูไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมนายยังไม่กลับไปอีก ผู้ฝึกฝนอมตะระดับสูง นักพรตเต๋า นักพรตเต๋า ข้าน้อยนักพรตเต๋าต้องการขอให้หัวหน้านางฟ้า ยอมรับข้าเป็นลูกศิษย์ด้วยเถอะ สอนเคล็ดลับให้ข้าน้อยที ณ เช้าที่สดใส ทางตอนเหนือของเมืองจิงหยาง หนึ่งในราชาปีศาจทั้งสี่ ราชาอินทรีดำ กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แห่งมอนเตเนโก ขอให้ข้าสำรวจทาง ดินแดนแห่งผีปีศาจทั้งเก้า มีแสงเปล่งประกายด้วย เป็นไปได้ไหมว่ามีสมบัติเกิดขึ้น <laughs> ถ้าข้านำสมบัตินี้กลับไป ราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่งมอนเตเนโก จะต้องให้ข้าเป็นหัวหน้าของราชาปีศาจทั้งสี่อย่างแน่นอน คราวนี้พวกที่เหลืออีกสามตัว จะต้องโน้มน้าวข้าแน่ๆภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ ครึ่งชั่วโมงต่อมา ฉันจะส่งต่อวิธีการที่แสนวิเศษให้นายได้ยังไง นักพรตเต๋า ได้โปรดหยุดสร้างปัญหาให้ฉัน ฉันเป็นแค่คนธรรมดา ไม่มีผีในลานเล็กๆของฉัน แล้วทำไมนายยังไม่ไปอีก ส่วนพวกเธอทั้งคู่ ถ้าเจ้าเป็นคนที่ขโมยหมา พวกเจ้าสองคนก็คงหนีไปแล้ว ข้าคงเข้าใจผิดว่าเจ้าขโมยหมาไป เมื่อกี้เจ้าบอกว่าอยากจะขอวิธีวิเศษรักษาพ่อเหรอ สมัยเด็กๆ ฉันไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ ถ้ามีอะไรผิดปกติ ถ้ามันเป็นเรื่องร้ายแรง ก็รีบเชิญหมอกลับบ้านไปรักษาพ่อสิ เอาล่ะ จบเรื่องแล้ว นี่ก็เช้าแล้ว ฉันยังไม่ได้กินอาหารเช้า และฉันก็ไม่ได้มีอาหารที่จะเลี้ยงทุกคนหรอกนะ และฉันต้องไปตั้งร้านแผงลอยเพื่อขายของ เพื่อหาเงินมาประทังชีวิต พี่สาว เป็นเพราะเราทำให้หัวหน้านางฟ้าไม่พอใจ ทำให้เขาไม่เต็มใจที่จะช่วยเรา ไม่คิดเลยว่าปีศาจจิ้งจอกตัวนั้น จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่หัวหน้านางฟ้าเป็นคนเลี้ยงไว้ ดูเหมือนว่าเราต้องแสดงความจริงใจและขอโทษหัวหน้านางฟ้า แบ่เล่เข้ามาเล่เข้ามาปรมาจารย์เฉิน ปรมาจารย์เฉิน ดูให้ฉันก่อนสิ ฉันมีเงิน ครั้งสุดท้ายที่ปรมาจารย์เฉินทำให้ผู้เฒ่าหวาดกลัว จนต้องคุกเข่า เขาต้องมีทักษะที่แท้จริงอย่างแน่นอน ไปให้พ้น หลีกทาง ฉันได้รับรายงานมาว่า มีคนหล่อต้มตุ๋นคนอื่นกลางถนน และคนคนนั้นก็คือนายหรือเปล่า ไอ้เลวที่ไหนจะมาฟ้องฉัน อย่าให้ฉันจับได้นะ หัวหน้าหัวหน้า ไม่สิ มีบางอย่างเกิดขึ้นที่บ้านซื่อเฉา ทิศทางนั้นคือ บ้านเก่าของหยงหลี่เฟิ่ง ซื่อเฉาใช่ไหม ดูออร่าวิญญาณที่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า มันช่างน่ากลัวจริงๆ นายรู้หรือเปล่า ว่าผีในบ้านเก่าหลังนี้ ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น พวกนายจริงจังไหม ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสนี่ หนวดเคราใหญ่หมายความว่าไง มาเยาะเย้ยฉันตอนไม่มีอะไรทำเหรอ และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ subscribe หนึ่งกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ